อืมเดินดีๆหายป่วยยังไม่หายที่เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวไปฉีดยาสักเข็มนะฉีดยาสักเข็มไม่ต้องไปโรงเรียนโอเคนะ
จะหายอ่ะ
อืม
จะหาย
ถ้าหายก็ต้องไปโรงเรียนอืมถ้าหายก็ต้องไปโรงเรียนนะโอเคงั้นไปโรงเรียนไปไปหายยังสรุปหาย
ยังยังยังเรียนอยู่
ไม่หยุดหรอกวันนี้วันจันทร์สรุปหายป่วยยังอย่าเอามือเข้าปากหายป่วยยัง
หายป่วยนะ
อ่ะหายป่วยแล้วไปโรงเรียนลุกขึ้นอึ๊บเดี๋ยวไปส่งที่รถตู้
โรงเรียนมันหยุดนะ
ไม่หยุดหยุดได้ไงไม่หยุด
โรงเรียนมันหยุด
ยุงกัดโอ้ยตายตายตาย
โรงเรียนมันหยุดแล้วชาไทยเราขัดดินที่เราถ้าชาววิ่งหนีเชิญลาปิดเดิน
มองกล้องมองกล้อง
เดินชาชาเชิญลาปิดเดินเชิญลาปิด
จอกอาเชอ จอกอาเจอคู่กัน
ตังก็หยิบกูตาวันที่ดาวบนตั้งเดินต่างบน
เอามากระโดด
เออเออเออ
ตั้งเอาใครมา
เออ
ไปดู
มอม้า
ก็ยอดักแค่ยายอโลไปไปเออค่ะขยักแค่ยายักแค่ยา
ดีๆเร็วดี
ใจ
รอเรือพายไป
ๆยืนตรงยืนตรง
ยอไปไป
แล้วลิงไต
แล้ว
นอน
<laughs> สอเสือ
ไม่ใช่
จอเสืออะไร
จะเชื่อว่านิยม
อ๋อสอเสือคนนิยมเออใช่เหรอ
เรือดาวคะนอง ดาวคะนอง
สอเสืออะไรจะเป็น
รอจุฬาอะไรรอจุฬา
สอเสืออะไรจะเป็น
รอจุฬา
ไอ้เชื่อว่านิยม
สอเสืออะไรสอเสือ
ปลาเสือดาวคะนอง
ไม่เชื่อว่านิยม
เออสอเสือดาวคะนอง
สอเสือวิ่งไล่
ก็เชื่อว่า A B C D
ดูไม่น่าดา รินไม่ได้
F F G
ยังได้ดารินนะ ก็
S I I I N J L J L L E L
ดูหน้าปากมันดิ
คิวคิวคิว
A B C D E F G H I J
H I J K H I J K L M N O P
H I A B C D
Q R S
A B C D E F G H I
โกงเลย
I I L
ของกล้อง เจ เค
A K A M
เออไม่เห็นใส่ด้วยอ่ะ
B A
นั่นไหน เจ้าตินเขาขายแต่ขนมกับของเล่นเนี่ย
L F C U B
เห็นไหม
E U S I F P No way, no way,
เอ๊ะ
no V T I K U.
โอ้พ่อป้า
หนูจะกินอะไรอยู่ข้างหน้า
หยิบได้ไหมลูก เอาทีละคน เอาจัสตินก่อน พี่ย่าก่อน
เดี๋ยวทิ้งเกิดลังสุด
นารินเกิดหลังสุด อ้าวของน้องข้าวบอกอยู่ในนี้นะคะ เป็นไข่เจียวนะลูก มีไข่เจียว
คิดถึงจังเลย
ลุงอุ้งคิดถึงลูก
เอาไปกินขนมเรียนนะ
ไหนพี่อัญญาให้พี่ย่าขึ้นก่อน อย่าลืมใบพัดให้น้องนะ ใบพัดโดเรมอนน่ะ อ่าพี่นาเดีย เอาของเล่นพี่นาเดียหนูไม่ได้เอามาให้พี่นาเดียเหรอลูก
เดินกันดีไหมนะวัด
ของเล่นพี่นาเดีย
เดินกันแต่ละคนแต่ละร้าน
อ่านั่งกอดหลับกันเลย ตกลงกันมาแล้วว่าเดี๋ยวคืนเราต้องหลับกันเลย
ก็เรียกว่าบอสกันโนน
หลับกันเลยนะ
เล่เล่เองนะว่าเอา บ้างนะ
เอางานแล้วอยากจะมาโมโม
อยากจะมามุมเหรอ
ให้ไหมให้ยาขอแบจิตี้เดินด้วย
ได้แต่ว่าคุยกันก่อนวันนี้ วันนี้หวยออกอีกแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบห้าสิบสี่
อืม
หมดแล้ว
อืม แล้วซื้ออะไรดี แม่แม่จะต้องซื้ออะไรดี แม่แม่ซื้อเลขอะไรดีวันเนี้ย
หนึ่ง
แม่แม่จะได้รวยๆไง จะได้มีตังค์พาหนูไปซื้อขนมไง
แม่
แม่แม่ต้องซื้อเลขอะไรดีหวยวันเนี้ยอืม
เลข แบบประชุดฟาราดีมีชื่อขนมได้
ได้ใช่จะได้พาดารินไปซื้อขนมได้ หนูบอกหวยแม่แม่ก่อนวันนี้หวยออก ซื้อเลขอะไรดีคะ
เลข เลข เก้าค่ะ
อืม อะไรอีกคะ
แปดค่ะ
ค่ะ
คือ
อะไรอีกคะ
อืม เจ็ดค่ะ
เก้าแปดเจ็ดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เก้าแปดเจ็ดโอเค ถูกไหมคะวันนี้
ถูกค่ะข้าวแผ่เจ็ดจุกค่ะ
โอเค ชัวร์นะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย หนูรู้ได้ไง
หรือเพราะว่าเด็กนี้เป็นช่วยเด็ก เด็กไม่สบายเพราะว่าหมามีพาเด็กนี้ไปนวดไง
แล้วทำ
และ
อ๋อ
ได้คุณหมอนวด
แล้ว daddy ไม่สบายเหรอ
ไม่ไม่สบาย
อ๋อ หนูรู้เหรอ
หนูรู้
แล้วหนูรู้ได้ยังไงไหนนั่งคุยกับแม่แม่ดีๆสิ
หนูรู้
หนูรู้เพราะหนูโทรไปหามามีเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ แล้วหนูได้คุยกับ daddy หรือเปล่า
ได้ชีวิต
ได้คุยเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่คุยอ่ะ
daddy ไม่คุยเลยเหรอ ทำไมล่ะ
เดี๋ยวนี้ป่วย
daddy ป่วยเหรอลูก แล้วลูกได้บอก daddy ไหมว่าให้หายไว
บอก
ๆ จริงเหรอ บอกแล้วเหรอ หนูบอกยังไงเดี๋ยวบอกให้แม่แม่ฟังสิ
มาแด แดดีพิงเกอร์แดดีพิงเกอร์ where are you we play like we play like I to do you
บอกอย่างเงี้ยเหรอคะ อ๋อ
มามีพิงเกอร์แดดีมามีพิงเกอร์มามีพิงเกอร์ where are you we play like we play like I do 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 I do do do
อ๋อ แล้วหนูโทรหามีเมื่อไหร่ หนูโทรหามามีเมื่อไหร่อ่ะ
ท้องเลยข้างล่าง
เออเออเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นนั่ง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 ไม่โยนไม่โยนเพ่นพ่าน
ถ้าเอานี้
ไม่โยนไม่โยนไม่โยน
แค่แค่หนึ่งไหลเข้าไปข้างในอยู่ท้องสมเลิกแค่แค่หนึ่งไหล เข้าไปอย่างนา อย่าเพี้ยนท่าอย่าเวอร์มาน้ำเสียฝน อ้าย
ไปเร็วเร็วรีบเดินเร็ว
ไม่ได้ ไม่ได้ เหมือนวิ่งนี่ค่ะ เอาเดี๋ยวนี้มา
ไหนไหนไหนฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ ไม่เอาลูกอมนะ เยลลี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือเยลลี่ทั้งหมด
อันนี้คือลินลี่อันนี้คือลินลี่ทั้งหมดเลย
เออ แพงนั่นน่ะนี่ดูสามสิบห้าบาท ไม่ได้ถูกถูกเชียว นี่ไงพิซซ่า นี่ไง เยลลี่พิซซ่า
อันนี้ก็ลินลี่พิชชา อันนี้ก็ลินลี่พิชชากันหมดเลย
ใช่หรือเปล่านั่นน่ะ
เฮ้ยของใหญ่มาก
อ่ะ
ของใหญ่มากอันนี้
โอ้เอาเปล่าล่ะ
เอ้า
สามสิบห้าบาทนั่นนี่ เอาวันนี้นะไปแบ่งพี่ๆกินด้วยโอเคไหม โอเคไหม
จะเอาอะไรอีกล่ะ
พอยังแค่นี้
อืมยังไม่พอ
ยังไม่พออีก โอ้โหจะกินอะไร
G H I K K A B C D E F G H I K K L M N O P G I F K U V W X Y Z L Y L Y M N P Z T Sing with me.
โอ้ โหเก่งมากอะตบมือ
เลย
A B C D E F G H I K K
ดา ริน
L M N O P G I F K U V W X Y S T L I L I A B C H I K K L B
นี่ร้าน เช้าร้านเช้าลูก แม่ดู
G I F K U V W X Y S T L I L I A B C S T T P
ชิงวิ
Sing with me จบแล้ว